ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ภาพยนตร์ ในเวลานี้หากกล่าวว่าจักรพรรดิสุริยันแผดเผาเป็นพยัคฆ์ร้ายที่ดุร้าย เช่นนั้นแล้วจักรพรรดิเหวินเฉิงก็เหมือนกับอสรพิษร้ายเช่นกัน อสรพิษร้ายนั้นบางครั้งก็ร้ายกาจยิ่งกว่าพยัคฆ์ซะอีก ส่วนคนอื่นๆนั้นยกตัวอย่างเช่นตระกูลหวัง ฉู่เทียนเองก็ไม่ได้เอามาใส่ใจเลยแม้แต่น้อย ผ่านไปไม่นาน หนานกงหยุนที่รู้ว่าเหล่าคนของตระกูลหนานกงได้ถูกฉู่เทียนไล่ออกไปแล้ว ทันใดนั้นนางถึงกับน้ำตาซึมเลยทีเดียว ก่อนที่จะวิ่งเข้ามากอดฉู่เทียนเอาไว้ ขอบคุณ ขอบคุณท่านประธานมาก ข้าไม่ต้องการจะกลับไปยังตระกูลหนานกงจริงๆ ขอเพียงข้า เออ แต่ท่านช่วยปกป้องข้าออกจากคนเหล่านั้น ข้าเองก็กลัวว่าจะทำให้ทุกคนต้องเกิดปัญหา ทำให้ทุกคนเดือดร้อน เจ้ากล่าวอะไรกันเล่า ฉู่เทียนก็แสดงท่าทางใจกว้าง และเต็มไปด้วยความยุติธรรม พร้อมกับตบไปที่หน้าอกของตัวเอง ข้าต้องปกป้องเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าทุกคน มันเป็นหน้าที่ของเจ้านายไง มันเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้ว เจ้าวางใจได้ อยู่ในหอการค้าปาฏิหาริย์ สบายใจได้เลย จักรพรรดิสุริยันแผดเผา ไม่กล้ากระทำอะไรรุนแรงแน่นอน เอ๊ะ ฉู่เทียนมีความเชื่อมั่นขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรือ จากนั้นสองพี่น้องเมิ่งชิงอู่และเมิ่งหญิงหญิงก็เร่งรีบออกมาสอบถามเรื่องของฉู่เทียนในวันนี้ ฉู่เทียนจึงกล่าวออกมาอย่างจริงจังว่า เรื่องที่ทำให้ทุกคนโกรธเกรี้ยวและตื่นตะลึง เขาไม่เพียงแต่ต้องเผชิญหน้ากับราชาหนานเซี่ย แต่ยังทำการโต้แย้งกับจักรพรรดิสุริยันแผดเผา และยังมีตระกูลหวังอีกด้วย จนทำให้คนเหล่านั้นควันออกหู ถูกตำหนิไปทั้งห้องโถง แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็เดินออกมาได้อย่างปลอดภัย เอ๊ะ แปลก เมิ่งชิงอู่ในตอนนี้แสดงท่าทางออกมาด้วยความสงสัย อืม ราชาหนานเซี่ยที่ปกติเป็นคนแข็งกร้าว เจ้าที่ทำให้เสียหน้าไปตั้งหลายครั้ง ด้วยนิสัยของราชาหนานเซี่ยแล้ว จะปล่อยเจ้าไปอย่างง่ายๆได้อย่างไรกันล่ะ ฉู่เทียนเองก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรนัก ที่ผลออกมาเป็นเช่นนี้ อืม แต่ว่าท่านหญิงที่ชาญฉลาดยังไม่เข้าใจความจริงอีกหรือ เมิ่งชิงอู่ก็เกลือกกลิ้งตาไปมา เจ้า งั้นก็บอกข้าหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะ ราชาหนานเซี่ยไม่มีเหตุผลพอที่จะลงโทษข้า อย่างที่สอง ราชาหนานเซี่ยเกรงใจจักรพรรดิอู่อันและต้าเสวยจือ ตลอดจนข้าเองก็มีความสามารถ อย่างที่สามนั้น ข้าได้พบแล้วว่าข้าอาจจะเป็นตัวกลางที่ทำให้อำนาจในนครจักรพรรดิสมดุล อืม อย่างแรกกับอย่างที่สองนั้นก็พอเข้าใจได้นะ แต่อย่างที่สามเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ฉู่เทียนจึงได้อธิบายออกมาอย่างละเอียดว่า วันนี้ภายในวังหลวงนั้นข้าไม่เพียงแต่ยุแย่จักรพรรดิสุริยันแผดเผา แต่ข้ายังทำการสั่งสอนบทเรียนกับคนของตระกูลหวังอีกด้วยทำให้จักรพรรดิเหวินเฉิงเองก็โกรธเกลียดข้าอย่างที่สุด ซึ่งที่จริงแล้ว ราชาหนานเซียนั้นควรที่จะต้องห้ามปรามพวกเขาเอาไว้ แต่เป็นเพราะต้าเสวยจือและจักรพรรดิอู่อันสนับสนุนข้า ดังนั้นด้วยท่าทางของข้าที่แสดงออกไปทำให้อิทธิพลต่างๆในเมืองหลวงตอนนี้เกิดความสมดุลขึ้นมา เป็นข้าที่จะทำให้อำนาจและบารมีของราชาหนานเซียนนั้นสมดุลได้นั่นเอง เมืองชิงอู่นั้นเป็นคนที่ฉลาด เมื่อได้ยินคำอธิบายของฉู่เทียน ก็ทำให้นางสามารถเข้าใจได้ในทันที โดยสถานะของจักรพรรดิทั้งสามนั้น มีตำแหน่งที่สูงเป็นอย่างมาก มีผลต่อการตัดสินใจทุกอย่าง สามจักรพรรดินั้นนับว่ากุมอำนาจครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ และตลอดเวลานั้น พวกเขาเองก็ไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรกันเลยแม้แต่น้อย ทุกสิ่งที่ตัดสินใจแล้วจะไปในแนวทางเดียวกันโดยปริยาย ส่วนนอกจากสามจักรพรรดิแล้ว ยังมีต้าเสวยจือและตระกูลหวัง พร้อมกับตระกูลอื่นอีกมากมาย ทุกคนต่างก็มีอิทธิพลที่ไม่ธรรมดา บ่อยครั้งที่ขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนา สถานะของราชาหนานเซียนั้น ถึงแม้ว่าจะดูสูงส่ง ทว่าก็ยากที่จะควบคุมกลุ่มคนทุกคนได้อย่างสมบูรณ์แบบได้ แต่เมื่อฉู่เทียนที่ปรากฏตัวออกมาเพื่อสร้างความขัดแย้ง ด้วยต่างคนต่างต้องรักษาอำนาจของตัวเอง เพื่อใช้ในการเผชิญหน้ากัน พวกเขาต่างแข่งขันกันอย่างลับๆ ทำให้ราชาหนานเซียนั้นไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย หากว่ามีเรื่องขัดแย้งขึ้นมา แน่นอนว่าจะเป็นหน้าที่ของราชาหนานเซียที่จะต้องออกมาควบคุมสถานการณ์ และควบคุมทุกอย่างไว้ในมือของพระองค์เอง ดังนั้นแล้ว ตัวตนของฉู่เทียนไม่ใช่ว่าจะจัดการได้อย่างง่ายๆ ด้วยเขาที่มีจักรพรรดิอู่อันและต้าเซวยจืออยู่เบื้องหลัง เช่นนั้น หากว่าเหวินเฉิงและจักรพรรดิสุริยันแผดเผา ต้องการที่จะจัดการกับเขาแล้วก็ จะต้องผ่านมาทางราชาหนานเซียเท่านั้น ซึ่งความแข็งแกร่งของฉู่เทียนนั้นไม่ได้มีมากมายนัก สถานการณ์ตอนนี้เหมาะที่จะต้องคงไว้เป็นอย่างมาก ยิ่งความขัดแย้งมีมากขึ้นเท่าไหร่ ราชาหนานเซียก็จะยิ่งได้เปรียบ เพราะว่าทั้งสองฝั่งนั้นย่อมต้องการความช่วยเหลือจากองค์ราชา เช่นนั้นแล้วก็จะมีแต่ได้รับประโยชน์เลยไม่ใช่หรือ หืม ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เมืองชิงอู่จึงเผยท่าทางอับอายออกมา นี่ข้ายังไม่สามารถเทียบกับเจ้าได้เลยแม้แต่น้อย หืม เฮ้ย ท่านหญิงจะกล่าวเช่นนั้นได้อย่างไรกันล่ะ เรื่องทางการเมืองนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะเรียนกันได้อย่างง่ายๆ คำพูดบางอย่างนั้นไม่ใช่ว่าจะพูดได้ บางทีพูดไปจะมีประโยชน์อะไรกันล่ะ แหม คำพูดบางอย่างก็ไม่ใช่ว่าจะพูดได้ บางทีพูดไปก็ใช่ว่าจะมีประโยชน์อย่างนั้นหรือ เฮ้ โทษทีนะท่านหญิง ข้าเองก็เป็นเพียงแค่นักธุรกิจ สร้างสิ่งประดิษฐ์เพื่อหาเงินและความร่ำรวยก็พอแล้ว ไม่ได้ต้องการสร้างชาติอะไรสักหน่อย ท่านหญิงกำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อได้โอกาส ฉูเทียนก็เปลี่ยนเรื่องทันที เอ๊ หลายวันมานี้ หอการค้าปาฏิหาริย์มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ช่วยบอกกล่าวข้าเร็วเข้า จากนั้นเมิ่งชิงอู่ก็เริ่มรายงานสิ่งที่นางได้ทำมา เอ๊ เมื่อนั่งฟังการรายงานของเมิ่งชิงอู่ เนี่ยก็ทำให้ฉูเทียนรู้สึกว่าเมิ่งชิงอู่ควรค่าที่จะเป็นภรรยาของเขาจริงๆ สามารถเติมเต็มงานของเขาได้ทั้งหมดเลย ฉูเทียนที่ได้มอบหมายงานให้กับเมิ่งชิงอู่ไปนั้น ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลย สามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกอย่างสถาบันวิจัยของตำหนักจักรพรรดิก็ได้ทำการก่อตั้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนโรงงานสร้างอาวุธในตำหนักจักรพรรดิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกัน หอการค้าปาฏิหาริย์ได้ควบรวมกิจการอีกหลายแห่งในตำหนักจักรพรรดิและสามารถที่จะสร้างสินค้าประเภทต่างๆออกมาได้ นอกจากนี้ยังได้ข่าวคราวจากสถาบันวิจัยจากรัฐกลางแล้วว่า ปืนกลพลังเวทนั้นสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาได้สำเร็จแล้ว และในตอนนี้ก็ยังได้สร้างโรงงานผลิตอาวุธที่รัฐกลางได้แล้วอีกด้วย จากนั้นเมิ่งชิงอู่ก็กล่าวเสริมมาอีกว่า พวกเราได้พัฒนาเทคโนโลยีถ่ายภาพขึ้นมาได้แล้ว ตอนนี้สามารถที่จะส่งกระจายคลื่นภาพได้ และยังสามารถบันทึกภาพเคลื่อนไหวได้อีกด้วย ฉูเทียนเมื่อได้ยินดังนั้นก็เหมือนจะเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว ตำหนักจักรพรรดิได้ถูกติดตั้งหอคอยสัญญาณศิลาซ่อนเงาไว้เป็นจำนวนมากแล้ว และก็มีเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเลย ข้าและหญิงหญิงหลังจากที่ได้ศึกษาเป็นอย่างดี ในที่สุดก็สามารถที่จะนำมันมาหากำไรได้แล้ว ที่จริงแล้วนั้น สองสาวพี่น้องต้องการจะทำให้ฉูเทียนประหลาดใจนั่นเอง ฉูเทียนจึงรีบสอบถามออกไปว่า อะไรอย่างนั้นหรือ จากนั้นหญิงหญิงก็นำบันทึกแผ่นหนึ่งออกมา เหมือนกับว่าเป็นรายงานบางอย่าง หลังจากที่ฉูเทียนตรวจสอบแล้ว ทันใดนั้นนางก็เผยยิ้มที่เฉิดฉายออกมา ฉูเทียน เจ้าต้องขอบคุณข้านะ เร็วเข้าเลย ขอบคุณข้ามา หืม ขอบคุณเจ้าอย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว ท่านหญิงผู้นี้จะสามารถทำให้เจ้ามีชื่อเสียงได้ในทันทีเลยนะ หืม ฉูเทียนถึงกับรู้สึกประหลาดใจ แล้วนี่ข้าไม่มีชื่อเสียงอย่างนั้นหรือนี่ ล้อเล่นน่า ข้าออกจะโด่งดัง เมิ่งชิงอู่จึงรีบกล่าวออกมาทันที หญิงหญิง อย่าให้เขาต้องเดาอีกเลย บอกเขาไปเถอะ เมิ่งหญิงหญิงจึงกล่าวออกมาด้วยท่าทางดีใจมากๆว่า ข้าน่ะ ได้ประดิษฐ์เทคโนโลยีใหม่พร้อมกับท่านพี่ พวกเราพบว่าศิลาซ่อนเงานั้นสามารถที่จะเก็บภาพเอาไว้ได้ พวกเราเลยสามารถพัฒนาให้เก็บภาพเคลื่อนไหวได้โดยใช้ศิลาซ่อนเงาบันทึกภาพนั่นเอง มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถเก็บรูปภาพเคลื่อนไหวได้ยังไงล่ะ แล้วมันยังไงล่ะ หืม เอ๊ะ โง่จริง นี่ก็เป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่แล้ว หญิงหญิงก็กล่าวออกมาด้วยท่าทางที่ตื่นเต้นและด้วยความมั่นใจว่า ตอนนี้คนในทวีปแห่งนี้ยังไม่มีสิ่งที่จะให้ความบันเทิงเลย จิตใจที่ว่างเปล่า ไม่ได้มีสิ่งใดที่จะช่วยให้พวกเขาสนุกสนานได้ พวกเราจึงจะทำการเก็บภาพเคลื่อนไหวด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างจากศิลาซ่อนเงา และจากนั้นก็ใช้มันให้ความบันเทิงกับทุกคน สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นตำนาน สร้างบางอย่างให้เป็นเรื่องราว เป็นละครเรื่องหนึ่ง สร้างเรื่องราวดังกล่าวนี้เพื่อให้พวกเขามีความสนใจ พวกเขาทุกคนก็จะชื่นชอบจนต้องบันทึกลงในตำราเลย ข้าคิดว่าจะสร้างละครเรื่องแรก เป็นเรื่องสงครามโลหิตสี่ชาติ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่เจ้าได้ทำการช่วยเหลือเหล่าผู้คนมากมาย และประสบการณ์การต่อสู้กับปีศาจร้ายอย่างยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ อื้อหือ น้ำในปากของฉู่เทียนแทบพุ่งออกมา สองสาวเนี่ยคิดเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไรกันนะ ความจริงแล้วนั้น ในยุคของฉู่เทียน เทคโนโลยีเหล่านี้นับว่าเจริญเติบโตไปเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือละคร ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งทั่วไป จนฉู่เทียนไม่ได้คิดถึงจุดนี้เลย แต่ท้ายที่สุดแล้วกลับกลายเป็นว่าสองพี่น้องเมิ่งเนี่ยสามารถคิดค้นมันออกมาได้เอง สิ่งดังกล่าวนี้ก็แทบจะไม่ต่างจากอาหารกระป๋องแห่งปาฏิหาริย์เลย เทคโนโลยีเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่ธรรมดาทั่วไปสำหรับฉู่เทียน จนมันหายไปจากความคิดของเขาเลยยังไงล่ะ ใบหน้าของเมิ่งหญิงหญิงก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง จ้องมองไปยังฉู่เทียน แล้วเจ้าคิดว่าสิ่งดังกล่าวนี้เป็นอย่างไร อืม ยอดเยี่ยมเลยสิ มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยแหละ สมองของฉู่เทียนกำลังหมุนไปมาอย่างรวดเร็ว อืม พวกเราจะใช้ตำหนักจักรพรรดิแห่งนี้ทำการขยายชื่อเสียงของพวกเรา หอการค้าปาฏิหาริย์ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าใครๆเลย เมิ่งหญิงหญิงก็พยักหน้าเห็นด้วย แล้วเจ้ามีอะไรต้องการเพิ่มอีกหรือไม่ล่ะ อืม งานแรกที่ต้องทำนั้น ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้เงินทุนมากมายหรอกหรอ แต่ไม่ว่าจะใช้เงินไปมากเท่าไหร่ อย่างแรกเลย ภาพพจน์ของข้าต้องดูดีก่อน ตกลงนะ หญิงหญิงก็เกลือกกลิ้งลูกตาไปมา นี่มันเกี่ยวกับเรื่องกำไรขาดทุนนะ เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเลย เรื่องนี้ท่านพี่มีความสามารถทางการค้าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะลงทุนไปมากเท่าไหร่ นางก็สามารถที่จะหากลับคืนมาได้สองเท่าแน่นอน ฉู่เทียนในตอนนั้นก็ทำหน้าตาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ในการสร้างภาพยนตร์หรือละครขึ้นมาแต่ละเรื่องนั้น ต้นทุนเนี่ยไม่ได้น้อยเลย ได้เท่าทุนก็ถือว่าดีมากแล้ว จะสามารถทำกำไรได้จริงๆหรือในยุคนี้ จากนั้นหญิงหญิงก็ยื่นบทให้กับฉู่เทียน อ่ะนี่ แล้วข้าก็ได้ขอให้พี่หนานกงเป็นตัวเอกของเรื่องด้วยนะ เรื่องราวของข้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องราวที่บันทึกเอาไว้นั้นจะเป็นเรื่องราวในการต่อสู้และผจญภัยไม่คิดเลยว่าสาวน้อยคนนี้จะมีฝีมือในการสร้างงานศิลปะเช่นนี้ขึ้นมาได้ ฉู่เทียนจึงได้เสนอความคิดที่เขาเคยเห็นมา อืมข้าคิดว่าควรที่จะใส่เรื่องราวเกี่ยวกับความรักไปด้วยจะเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมนะ ใส่ความรักเพิ่มเข้ามางั้นหรอ อืมยังไงดีล่ะ ก็เจ้าสามารถที่จะสร้างตัวละครหญิงสาวเป็นตัวเอกเช่นเจ้าเมื่อหญิงหญิงไงโดยสร้างบทเป็นองค์หญิงจากอาณาจักรแห่งหนึ่งแล้วถูกโจรจับตัวไปท้ายที่สุดแล้วข้าก็ได้ไปช่วยเหลือเจ้าจากนั้นพวกเราก็ได้อยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขยังไงล่ะ เรื่องราวที่องค์หญิงถูกโจรร้ายจับตัวไปที่จริงก็เป็นเรื่องที่ตกยุคเป็นอย่างมากเลยนะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรในยุคสมัยนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ควรจะได้รับความนิยมเลยทีเดียวใบหน้าของหญิงหญิงที่ได้ยินฉู่เทียนเสนอมานั้นก็เปลี่ยนเป็นแดงซ่าน นี่เจ้าไม่อายหรืออย่างไรไม่ใช่ว่าเรื่องแบบนี้จะให้คนอื่นเห็นได้อย่างไรกันล่ะ นี่เจ้าคิดอะไรเล่านี่เป็นเพียงการแสดงเป็นศิลปะมีอะไรต้องขายหน้าด้วยล่ะ ฉู่เทียนก็กล่าวออกมาด้วยความจริงจัง เจ้าจะเปลี่ยนท่านหญิงเป็นตัวเอกก็ได้นะหรือให้หนานกงหยุนก็ไม่มีปัญหา เมื่อได้ยินดังนั้นใบหน้าของเมิ่งชิงอู่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นกันแต่ทว่าก็ไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมา ส่วนหนานกงหยุนก็หัวเราะออกมาเสียงดังฮึมข้าน่ะไม่มีความเห็นหรอกนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ท่านพี่น่ะเป็นถึงผู้นำหอการค้าปาฏิหาริย์ดังนั้นแล้วจะต้องรักษารูปลักษณ์ที่สง่างามส่วนพี่หนานกงเองก็ต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งน่าเกรงขามส่วนองค์หญิงนั้นดูอ่อนแอจะให้พวกนางแสดงเช่นนี้ได้อย่างไรกันหญิงหญิงจึงแสดงท่าทางเขินอายเสยผมไปมา อืมดูเหมือนว่าข้าจะต้องเสียสละเป็นคนแสดงเองแล้วล่ะ ในเวลานั้นทุกคนต่างก็พากันหัวเราะคิกคักด้วยความคิดของสาวน้อยผู้นี้พวกเขาจะไม่สามารถคาดเดาความคิดของนางได้อย่างไรกันล่ะ ทันใดนั้นฉู่เทียนก็ทำราวกับว่านึกบางอย่างขึ้นมาได้ในทันที เฮ้อเฮ้อตระกูลหนานกงและตระกูลหวังไม่ใช่ว่าพวกเจ้าอหังการโอหังเกินไปหรอกหรือมาดูกันว่าเวลานี้ท่านลุงฉู่เทียนจะตกแต่งเรื่องให้พวกเจ้าอย่างไร <laughs> ฉู่เทียนได้กล่าวต่อเมิ่งหญิงหญิงว่าเรื่องราวของเจ้าต้องปรับปรุงหน่อยให้มันน่าสนใจมากขึ้นแล้วล่ะข้าคิดว่ามันจะดูดียิ่งขึ้นหากว่ามีตัวร้ายด้วยยกตัวอย่างเช่นนู่นนู่นนี่นั่นเวลาต่อจากนี้พวกเขาก็ได้พูดคุยปรึกษากันเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวแผนการสร้างภาพยนตร์ในครั้งนี้นั้นก็ได้ข้อสรุปโดยที่เมืองหญิงหญิงนั้นได้ทุกคนมาแต่งเติมเนื้อเรื่องให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นซึ่งที่จริงแล้วในการสร้างภาพยนตร์ขึ้นมานั้นก็ถือว่ามีต้นทุนไม่น้อยเลยเพราะว่าในกระบวนการผลิตนั้นไม่เพียงต้องใช้คนเป็นจำนวนมากแต่ยังจำเป็นต้องใช้ศิลาซ่อนเงาเป็นจำนวนมากเช่นกัน ซึ่งศิลาซ่อนเงาในอาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้ก็นับว่าเป็นวัตถุดิบที่หายากไม่น้อยเลย โดยผลผลิตของแร่ดังกล่าวนี้นั้นทั่วทั้งอาณาจักรหนานเซี่ยมีไม่เกินสามแห่ง ผลผลิตทุกๆปีนั้นจึงมีค่อนข้างจำกัด ดังนั้นแล้วราคาของมันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีราคาแพง อีกอย่างหลังจากที่นำมาใช้แล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อลดต้นทุนได้ หรือยิ่งผลิตมากขึ้นเท่าไหร่ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ต้นทุนนั้นถูกลง แต่อย่างไรก็ตามคงจะต้องลองทำดูก่อน โดยเงินสดของหอการค้าปาฏิหาริย์ในตำหนักจักรพรรดินั้นมีอยู่ราวๆหกร้อยล้านเหรียญทอง ตอนนี้หญิงหญิงนำออกมาลงทุนแล้วสองร้อยล้านเหรียญทอง ซึ่งไม่ได้ทำให้นางใส่ใจนัก และก็ไม่ได้คิดว่าเป็นปัญหาด้วย แน่นอนว่าด้วยเงินทั้งหมดนั้นสามารถที่จะซื้อศิลาซ่อนเงามาทั้งตลาดได้ จากนั้นหญิงหญิงก็ทำการรวบรวมคนกว่าหนึ่งร้อยคนในการสร้างงานในครั้งนี้ นางได้เริ่มวางแผนและศึกษาเรื่องราวต่างๆ ด้วยการจัดการกับหอการค้าปาฏิหาริย์ของเมืองชิงอู่ในเวลานี้นั้น ไม่ว่าจะเป็นสถานีกระจายเสียง สื่อ และช่องทางต่างๆ สามารถสร้างความสนใจให้กับทุกคนได้ไม่น้อย ป้ายโฆษณาเกี่ยวกับละครทีวีในตอนนี้ก็ได้ถูกกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง เรื่องราวดังกล่าวนี้นั้นทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาในนครจักรพรรดิแห่งนี้ เพราะผู้คนมากมายไม่เคยได้ยินเรื่องละครทีวีแบบนี้มาก่อนเลย โดยเมืองชิงอู่นั้นได้ทำการซื้อโรงละครขนาดใหญ่หลายแห่งทั่วทั้งนครจักรพรรดิ พร้อมกับทำการปรับปรุงฉากในการติดตั้งจอของศิลาซ่อนเงาขึ้นมา หลังจากที่ทีมงานสร้างของเมืองหญิงหญิงได้ทำการสร้างเสร็จสิ้น ในเวลานี้ก็ถึงคราวที่จะนำออกมาเสนอต่อสาธารณชนเรียบร้อยแล้ว ข่าวเรื่องดังกล่าวนี้นั้นได้กระจายไปทั่วทั้งนครจักรพรรดิ ปรากฏว่ามีคนให้ความสนใจมากมายล้นหลาม ไม่เพียงแต่เหล่าประชาชนทั่วไป ทั้งเหล่าขุนนาง เชื้อราชวงศ์ ทุกคนต่างก็ให้ความสนใจในการสร้างละครทีวีในครั้งนี้ด้วย นับว่าเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันหลังอาหารเลยทีเดียว สุดท้ายแล้ว ศัพท์ใหม่ ละครทีวี ก็ได้กลายมาเป็นคำใหม่ยอดนิยมของนครจักรพรรดิไปเรียบร้อยแล้ว